เฮน อย่าลืมโอนค่าข้าวเมื่อกี้ให้พี่ด้วยนะ ของเฮนก็130แล้วก็มีค่าน้ำยาล้างจานที่ใช้ในบ้าน90หารคนละครึ่งก็45รวมทั้งหมดก็175อย่าลืมโอนให้พี่ด้วยนะ
อืมก็ได้ เดี๋ยวเฮนโอนให้แล้วกัน
ครับ
โอ๊ย ท้องร้องแล้วอะ พ่อคะ เราไปกินข้าวมันไก่ร้านเดิมกันไหม เราไม่ได้ไปกินนานมากเลยนะหนูอยากกินอ่ะ
ได้สิ พ่อกำลังหิวอยู่พอดี งั้นเราไปกันเลยไหม
ได้ค่ะ พี่ตาล พี่ตาล พี่ตาล
ครับ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ได้สิ
งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปสตาร์ทรถเลยนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอากระเป๋าสตางค์
ครับงั้นไปสตาร์ทรถรอนะ
พ่อคะ ร้านข้าวมันไก่เนี้ยยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะหนูสั่งซะเยอะเลยอิ่มมากเลยเนี่ย
เฮน ค่าข้าวมันไก่เมื่อกี้195นะรวมน้ำด้วย หาร3คนก็คนละ65เดี๋ยวโอนให้พี่ด้วยนะ แล้วของพ่อล่ะครับจะโอนหรือว่าจ่ายเงินสดเลยไหมครับ
ฮะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวของพ่อเฮนจัดการเอง ทวงเลยตลอดเวลาวะ
ถ้าโอนมาแล้วก็ส่งสลิปมาให้ด้วยนะ
โอนไปละส่งสลิปแล้วด้วยเช็คในบัญชีเองแล้วกันนะ ไปกลับบ้านพ่อครับไปเถอะค่ะ
เฮน พี่เข้าไปพักกันนะ ตอนเย็นพี่มีนัดคุยงานกับเพื่อนอะ
เฮน ลูกแน่ใจนะ ว่าลูกจะทนอยู่กับตาลน่ะ
พ่อพูดแบบนี้ พ่อมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ
ก็ตาลเขาหารค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แม้กระทั่งข้าวมันไก่จานเดียว และแบบนี้ต่อไป ลูกจะไหวเหรอ ของกินของใช้ก็ไม่เว้น ยังไง เฮนก็ลองคุยกับตาลเขาดูนะ
พ่อคะ คุยไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ หนูเคยคุยกับพี่ตาลเขาแล้วเขาไม่ฟังเลย ช่างมันเถอะค่ะพ่อ หารแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องติดเป็นหนี้บุญคุณกัน ว่าแต่หนูกินมาเยอะอิ่มมากตาจะปิดแล้วค่ะพ่อหนูขอเข้าไปนอนก่อนนะ ไปนะคะ
เกิดมาทั้งชีวิต ยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหน ขี้งกกับแฟนขนาดนี้ คงเป็นดวงซวยของเฮนนะลูกเอ้ย
เหลืออะไรอีกนะ โอเค หมดละ
เรียบร้อย เฮน วันนี้เลิกงานไวเนาะ ฉันกลับบ้านไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ ฉันว่าฉันไปนั่งเล่นบ้านแกดีกว่า
ได้ดิบ้านฉันต้อนรับแกเสมอแหละแล้วแกจะเข้าบ้านก่อนหรือว่าจะไปเลยล่ะ
ฉันน่าจะไปเลยอะเข้าบ้านไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
อืม เออฉันว่าฉันจะสั่งร้านชานมไข่มุกอะแต่จะฝากพี่ตาลสั่งนะแกปะ
เอาสิ ฉันขอเป็น นมฮอกไกโดเพิ่มไข่มุกเยอะๆเลยนะ
แกนี่ตลอดเลยนะกับไอ้ไข่มุกเนี่ย แล้วฉันจะกินอะไรเนี่ย อะไรดีวะชาไต้หวันดีปะ
ก็อร่อยนะ
เรียบร้อยไปกันเถอะ ไป พ่อคะ วันนี้เลิกงานไว นุ้ยเขาเลยอยากมานั่งเล่นที่บ้านนะคะ
อ้าวนุ้ยไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมลูก
สวัสดีค่ะพ่อ หนูสบายดีค่ะ พ่อสบายดีไหมคะ อยู่บ้านเนี่ยเหงาแย่เลยนะสิคะ
ไม่หรอกเพิ่งเลิกงานมาใช่ไหมมานั่งนี่ก่อน เดี๋ยวพ่อจะหาอะไรเย็นๆให้กินนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ พอดีว่าหนูกับนุ้ยให้พี่ตาเขาไปซื้อชานมไข่มุกมาแล้วค่ะ ของพ่อก็มีนะ
โอเค นุ้ย งั้นหนูมานั่งกับพ่อนี่เร็ว
ไปแก
นุ้ย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน หนูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ คือหนูเนี่ย
มาแล้วครับ อันนี้ของเฮนกับเพื่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพ่อครับหวานน้อย
ขอบใจมากลูก ของตาไม่ได้สั่งเหรอ งั้นกินกับพ่อไหมเดี๋ยวพ่อแก้วแบ่งให้
อ๋อไม่เป็นไรครับ ของพ่อ55นะครับแล้วก็ของเฮน55ของเพื่อนเฮนก็70โอนให้พี่ด้วยนะ
พี่ตาล ไหนพี่บอกพี่จะไปซื้อให้ไง
ก็ใช่ไงพี่ไปซื้อให้ไม่ได้บอกนี้ว่าจะเลี้ยงอ่ะ โอนให้ด้วยนะ ก็รวมทั้งหมดก็180
โอนไปละ พี่จะไปไหนก็ไปไป
เข้าแล้วจ้ะ แล้วทำไมเฮนต้องทำหน้างานด้วยอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ไปไป
ผิดอะไรวะ กูผิดอะไรวะ
แกอย่าหาว่าฉันยุ่งเรื่องที่บ้านแกเลยนะ แฟนแกเนี่ย เกินไปปะวะ น้ำแค่แก้วเดียวเนี่ยยังเก็บเงินอีก แล้วที่ฉันอึ้งกว่านะคือ แกกับพ่อของแกเนี่ยเขาก็ยังจะเก็บตังค์อีก อะไรวะ แกแน่ใจนะ ว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนี้ได้เนี่ย
ช่างเถอะแก พี่ตาลเขาก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าไปสนใจเลย เรามาเม้าท์มอยกันดีกว่า แกไม่ได้มาบ้านฉันโคตรนาน
นั่นน่ะดิบ้านแกนี่ปลูกดอกเยอะขึ้นนะเนี่ย
ก็นิดนึงแก รักธรรมชาติ
โอ้ อีป้าที่ออฟฟิศนั่นอะอะไรวะวันนี้สั่งงานเยอะมากดีนะทำเสร็จเร็ว
ใช่ กลับดีๆนะแก
เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ แกก็คิดให้ดีแล้วกันเรื่องแฟนแกอะ
อืม
ไว้เจอกันนะ
เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย
อ้าวเฮนเพื่อนกลับแล้วเหรอ
อืม นี่พี่ตาล เฮนถามจริงๆนะ พี่จะหักหน้าเฮนไปถึงไหน แค่น้ำแก้วเดียว พี่เลี้ยงไม่ได้เหรอ ทำไมต้องไปเก็บเงินเฮนต่อหน้าเพื่อนแบบนั้นด้วยอ่ะ
เอา พี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเลี้ยง เฮนอยากกินเฮนจ่ายก็ถูกแล้วนี่
โอ๊ย ที่เฮนพูดนี่พี่ไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอ พี่เราเป็นแฟนกันนะ ถ้าพี่เลี้ยงน้ำฉันแก้วเดียว พี่จะตายเหรอ
อะไรอะเฮน เงินเดือนเฮนก็มี ทำไมพี่ต้องจ่ายด้วยอะ พี่ทำแบบนี้ก็พี่ก็ถูกแล้วนะ
โอ๊ย เบื่อ โอเค ก็ได้ งั้นก็เชิญพี่อยู่กับเงินพี่ไปเลยนะ พี่อยู่คนเดียวไปเลย ประสาทกูจะแดก
เฮน เฮน เฮนจะไปไหนเนี่ย อะไรวะ เงินก็เงินกูนี่กูผิดอะไรวะ